ตูมค่อนข้างมั่นใจถ้าตูไม่มั่นใจว่าตูถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ตูไม่มายืนตรงนี้แน่นอนครับซึ่งสำหรับตูนี่คือเรื่องใหญ่มากครับถ้าตูจะโกงเงินคนคงไม่ใช่หลักแสนนะครับซึ่งตูไม่ทําอยู่แล้วเนี่ยด้วยไงตูก็เลยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็เกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองครับตูไม่ได้เป็นคนที่แบบจะต้องมาทําให้เขาแบบหมดหนทางเดินนะครับแต่ว่าอย่ามาตัดเส้นทางที่ตูเดินสิครับคือตูไม่ได้ทําอะไรผิดถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าตูชอบโกงหรือทําาาาผิิิดจรรงๆต่ออออคคุณเักกฐนมสบ็ จริงๆตุ้มใจร้อนจากจะมาตั้งแต่วันนั้นแล้วด้วยซ้ำแต่เนื่องจากว่าการรวบรวมหลักฐานทางออนไลน์อะไรต่างๆตุ้มก็อยากจะรู้ข้อมูลด้วยทีนี้ตอนแรกตุ้มไม่ได้มีทนายเลยอันดับแรกก็คือตุ้มต้องขอบคุณพี่ตั้มนะครับทนายตั้มที่แบบตอนนี้คุณครับคิวงานแบบพอตอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะครับไฮโซเมนี่ด้วยที่แบบแบบมอบพี่ตั้มมาให้ตุ้มทาตรงนี้ <laughs> เพราะว่าโขของเขาก็เยอะเหมือนกันเลยนะครับก็เลยพอได้ คิวพร้อมกันแล้วก็เลยเข้ามาแจ้งความด้วยกันในวันนี้ครับเรื่องราวยังไงคือคือเอาเริ่มเท้าความเลยก็คือตูมเล่นโซเชียลปกติแล้วจู่ๆก็มีน้อง FC คนหนึ่งเขาบอกว่าพี่มาตูมมีช่องหนึ่งใน Tik Tok เนี่ยเขาไลฟ์และกล่าวหาว่าพี่เนี่ยไปโกงเงินเขาจนเขาเนี่ยเกือบจะฆ่าตัวตายมันมันจั่วมาด้วยสิ่งนี้ก่อนซึ่งสำหรับตูมนี่คือเรื่องใหญ่มากครับ คือคอ,อันดับแรกคือโกงเงินอันดับสองคือเกือบตายเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยไม่ได้แล้วอยู่ไหนเขาก็เลยลงไลฟ์ไปแล้วตุ้มไม่ได้ทันดูไลฟ์แต่เขาอะแคปบางช่วงบางตอนในไลฟ์ซึ่งที่เห็นในไลฟ์ที่ท,ที่โพสต์เลยอะครับก็คือดีเจมะตูมผู้ชื่อเราชัดเลยนะครับว่าดีเจมะตูมเขาตุ้มหมายถึงว่าตัวน้องคนนี้ไปรับงานต่อมาจากดีเจมะตูมแล้วดีเจมะตูมเนี่ยเหมือนแบบโกงเขาทําให้เขาอะต้องเสียเงินไปหลักแสนและทําให้เขาต้องมาทําใช้นี่ จนเขาเกือบฆ่าตัวตายคือเนี่ยคือคําพูดของเขาในประโยคในคลิปซึ่งสําหรับตูมคืออย่างวะคือเราไม่เคยเจอกับเขาหรือรู้จักมาก่อนแล้วก็ถ้าตูมจะโกงเงินคนคงไม่ใช่หลักแสนนะครับซึ่งตูมไม่ทําอยู่แล้วเด้วยไงเราก็เลยงงว่าแบบมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงตอนแรกกะจะปล่อยผ่านแต่ มันปล่อยผ่านไม่ได้ตรงที่พอมันมีคนแคปมาให้เราอะครับแล้วเราไม่รู้ว่าคลิปเนี้มันถูกส่งต่อไปอีกกฝ่ายหน่วยด้วยแล้วเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วอีกทั้งกระแสะข่าวตอนเนี้เรื่องคนในวงการทาผิดกฎหมายมันมันมันแรงด้วยตุก็เลยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ปกป,ป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็เกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองครับก็เลยติยดต่อพี่ตั้มไปครับใช่ครับ คือเข,เขาคุยกับทนายตรงอะครับตอนนี้ใช่ครับทนายมีการโทรไปครับก็คือดิ่มตั้มโทรไปซึ่ง hey? ยังไงครับพรุนี้ก็คือทางทางทางคู่กรณีเนี่ยก็ประสงค์ที่จะมาพูดคุยมาขอเจาอเจาไกลเกียนะครับก็เลยก็เลยวันนี้ก็เลยมาดําเนินการแจ้งความดําเนินคดีไว้ก่อนแล้วส่วนพรุนี้ถ้าเผื่อมีการพูดคุยกันได้จบเรียบร้อยก็ทางนี้ก็ก็แล้วแต่ทางประสงค์ว่าจะจะจะทำยังไงจะมีการไกลเกียรติที่ลงตัวหรือเปล่าถ้าเผื่อไม่ลงตัวก็ดําเนินคดีต่อไปครับ ก็ก็ดูที่พวกนี้ครับซึ่งซึ่งตุ่มภาวนามากว่าให้น้องที่ไลฟ์มาถ้าน้องดูอยู่นะครับอยากอยากให้มาไม่ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะแบบโอ้โหเปิดประตูมาแล้วสัตว์เลยมันไม่ใช่อยู่แล้วคือคือจริงๆจริงๆคือคุยกันแบบวินอยู่ชนปกติเลยครับคือพี่อยากรู้ว่าที่น้องบอกว่าโดนโกงเนี่ยใครเป็นคนบอกใครเป็นคนอ้างชื่อพี่ที่ทําให้น้องเสียเงินไปเป็นแสนเสียเงินเป็นแสนให้กับงานปาร์ตี้ที่บอกว่าพี่จัดเนี่ยงานปาร์ตี้อะไร ออกมาพูดก so, right. ับพี่หน่อยพี่อยากรู้เท่านั้นเลยครับก็คือจริงๆมันเหมือนแบบมาไกลเกี่ยด้วยแล้วทําให้ตูมได้คลายคลายข้องใจด้วยว่าเฮ้ยเราถูกเอาชื่อไปแอบอ้างในงานประเภทไหนบ้างนะประมาณนี้มากกว่าก็มีายก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ของการทาแบบนี้แต่ฝั่งนั้นหรอก่าติดต่อกับทางกูกรณีอ๋อก็เป็นการพูดคุยปกติพอมันมีกรณีเกิดขึ้นเราก็พูดคุยกับอีกฝั่งนึงว่าให้มาเจจาไก่เกลี่ยนะ แล้วก็แล้วแต่ทางคุณมะตูมว่าจะว่ายังไงแต่เราก็อยากรู้รายละเอียดเหมือนกันว่าว่าที่เขาพูดแบบนี้ทำไมเขาถึงอ้างชื่อแต่ทางคุณมะตูมรายละเอียดเขาไปรู้เรื่องหรือมันเกี่ยวข้องหรือมันมีข้อมูลอะไรเราก็อยากรู้ก็เลยบอกให้มาพูดคุยในว,วันพรุ่งนี้ถูกต้องครับถูกต้องมีเขาให้เบอร์มาครับให้เบอร์มาก็เลยมีการส่งต่อให้ทานายเพราะว่าตอนพอมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับพอตุมโพล,ล่ะตุมรู้สึกว่าตุม คงพูดเองไม่ได้แล้วมันจะจใจอ่อนซะก่อน <laughs> เพราะว่าเรือเพราะว่าจริงๆตูมไม่ได้เป็นคนที่แบบจะต้องมาทําให้เขาแบบหมดหนทางเดินนะครับแต่ว่าอย่ามาอย่ามาตัดเส้นทางที่ตูเดินสิครับคือตูมไม่ได้ทําอะไรผิดตูยงยืนยันอะไรที่ตูทําผิดตูจะยอมรับครับแต่อันนี้ตูมมั่นใจมากว่าตูมไม่ได้เคยมีการรู้จักเขามาก่อนไม่เคยโกงเงินใครหลักแสนแล้วไม่เคยคือไม่ใช่ตูมาครับมันควรที่จะแบบ มันคนที่จะออกมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดไม่ว่าคุณจะมีคอนฟลลเวอร์เท่าไหร่คนดูไลฟ์คุณเท่าไหร่คนคอมเมนต์เท่าไหร่หรือเหตุผลที่เขาจะไปโดนหลอกโดนใช้ชื่อตูมไปแอบอ้างไอ้นั้นมันเป็นปลายทางไอกรรมที่เกิดขึ้นตอนนี้คือคุณไลฟ์สดพูดในสิ่งที่ไม่จริงได้ยังไงคุณต้องออกมารับผิดชอบสิ่งนี้สิคือคุณจะเป็นเหยื่อโดยการที่หลงเชื่อว,ว่าตูมมาหลอกเงินอะไรก็ตามอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ไอเรื่อง เอาข้อมูลพวกนี้มาพูดในบนโซเชียลอะแล้วมีคนแคปมาให้ตูมอะนั่นแสดงว่ามันต้องมีคนเห็นมากกว่าหนึ่งลงไงครับเพราะตูมเป็นบุคคลที่อาสมูติว่าเป็นแค่เขาไลฟ์ไม่มีคนดูแต่มีน้องแฟนคลับตูมดูแล้วส่งให้ตูมก็คือ3คนรู้แล้วอะมันมันมันไม่มันไม่ใช่อะครับแล้วมันมีผลกระทบต่อต่องานต่อต่อชื่อเสียงต่อลูกค้ามันมันมันหลายอย่างมากครับมันมันเครียดนะครับพี่ ขอให้เราไปเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งลูกค้าไม่ได้แคนเซิลแต่ลูกค้าขอเลื่อนซึ่งตุ้มไม่ได้ว่าเพราะตุ้มก็พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ถูกต้องไหมครับแต่ว่าแทนที่เราจะได้ทํางานปกติปกติคุณหางานให้เราทำไมประมาณนี้มากกว่าไม่เยอะครับไม่เยอะครับเจ้าเดียวครับเจ้าเดียวครับตั้งต้นเจ้าเดียวครับ,รบไม่ได้เยอะครับซึ่งคุยได้เดี๋ยวโทรคุยได้ว่าแบบ วันนี้ตุูมแบบกับพี่ตั้มมาที่นี่ครับเหมือนตูมต้องการบอกกับพี่ตั้มว่าตูมต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์นะว่าตัวตูมเองไม่ได้ชอบโกงหนึ่งแหละสองตมต้องเอาเรื่องต้องเอาเรื่องไม่ใช่ทําเพื่อเป็นคดีตัวอย่างด้วยนะเพราะว่าตูมเชื่อว่าคนทุกคนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริสุทธิ์และมีคนมากล่าวหาว่าคุณกระทําความผิดคุณสามารถยืนยันความบริสุทธิ์คุณได้อยู่แล้วเพราะว่าตูมเชื่อว่ากฎหมายบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะยุติธรรมสําหรับคนที่เขามีหลักฐานอยู่แล้วว่าตูมถ้าเกิดคุณ่จตองริๆ เอาหลักฐานออกมาสิครับไม่ใช่แค่ไลฟ์แล้วพูดขึ้นมาลอยลอยเจอกันที่นีะเ <laughs> จอครับตูมจะมารอเขา <laughs> ถ้าน้องดูอยู่อีกร <laughs> อบ <laughs> พี่จะมารอน้องที่นี่15นาฬิกาบ่ายสามพี่ขอให้น้องมาจริงๆมันจะได้จบเพราะถ้าน้องไม่มาขั้นตอนทางกฎหมายมันก็คือต้องเป็นหมายเรียกใช่ไหมพี่ตามก็เป็นการหมายเรียกและดำเนินคดีไปปกติครับเพราะเราแจ้งความในเรื่องหมิ่นประมาทในการโฆษณาข้อหาเดียว เริ่มเริ่มต้นที่ข้อหาเดียวก่อนเ,ออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ตุ้มอยากให้น้องมาครับตุ้มอยากให้น้องเตรียมคําตอบไปด้วยซ้าว่าที่เขาบอกว่ามีการโกงขึ้นเขาโดนโกงไปเนี่ยแสนก็บาทมีชื่อตุ้มไปเกี่ยวข้องเนี่ยใครเป็นคนโกงอองานอะไรมันคือเพราะว่าในไลฟ์ที่ตุ้มเห็นนะครับคือตุ้มไม่ได้ดูท้งไลฟ์ตุ้มเห็นแค่เฉพาะคลิปหนึ่งนาทีอะมันยังไม่ได้บทสรุปมันดูกักลวลอ่ะพี่พี่ดูกันพี่พี่เข้าใจไหมครับตุ้มยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรกันนะ เลยอยากมาฟังจากปากเจ้าตัวที่เขาโดนกระทําดีกว่าว่าเพราะถ้าเกิดเขาเป็นผู้เสียหายจริงๆอ่ะเฮ้ยตูมเคยปิดร้านจับโจรมาให้คนแล้วนะคือไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณโดนตูมแอบอ้างแล้วคุณเป็นเหยื่อแล้ววิ่งเข้ามาหาตูมหลังบ้านให้ตูมช่วยอ่ะตูมพร้อมช่วยพี่แต่ไม่ใช่จับต้นชนปลายไม่ถูกแต่งเรื่องกุเรื่องขึ้นมาแล้วมาไลฟ์สดพูดถึงตูมเลยอันนี้ไม่ถูกต้องอย่าทํา ไม่เคยไม่ไม่เคยต่อให้เคยก็ไม่มีเขาไม่รู้จักเขาคุณก็ไม่ฮะถูกต้องแล้วปกติเวลาเราไม่เคยจัดปาร์ตี้เรามีแต่ไปปาร์ตี้แต่เราไม่ได้แบบจัดโหเป็นเจ้าของเฟสติวัลหรอมันก็ไม่ใช่คอคุณความรงคัว่าทำไมมันต้องเป็นเราเน่เออชื่อชื่อตูมอาดิ๋อยที่ตูมบอกว่าอย่างถ้าไปย้อนข่าวเก่าตูมอะชื่อตูมมันก็มีข่าวทํานองแบบนี้แหละเรื่องแบบ เรื่องผิดกฎหมายทั้งหมดถูกต้องไหมครับซึ่งถ้าเกิดตุ้มผิดจริงๆอะ่ะตุ้มก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้ตุ้มคงไปอยู่ตรงนู้นทางไหนนู่นถูกต้องไหมฮะซึ่งเราเราไม่ได้ท้าทายกฎหมายหรืออะไรเลยตุ้มทําทุกอย่างตามทุกอย่างตามกฎหมายอยู่แล้วครับจริงๆตุ้มอยากจะบอกทุกๆคนด้วยว่าเวลาเราเห็นดาราโดนข่าวพลาดหัวคนนั้นโดนอันนี้คนนี้ทําเว็บคนนั้นโดนโกงคนนี้นู่นนั่นอย่าเพิ่งไปเชื่อนะเพราะบางทีอยากเขาแค่อยากได้แค่ชื่อเรา เพื่อไปสร้าง engagement ตูไม่รู้ว่าเจตนาของน้องที่ออกมาไลฟ์พูดถึงตูเขาต้องการยอดวิวยอดแชร์หรือเปล่าตูไม่รู้ถูกต้องไหมครับตูไม่รู้ตูไม่รู้ว่าไอเว็บที่เอาข่าวตูไปบอกว่าวันนี้ล่าสุดเลยครับตูโดนบุกโดนจับโดนจับยึดทรัพย์ร้อยห้าสิบล้านเฮ้ยพี่พี่ตั้มตูมีถึงขนาดนี้หรอพี่ตูยังไม่มีตังค์จ่ายค่าทนายพี่ตั้มเลยนะครับตูยังมีไม่ถึงร้อยห้าสิบล้านแน่นอนตูก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา โค้ดทำตัวปกติแล้วอะแต่เพียงแค่เราหลบหลีกอะไรแบบนี้ไม่ได้จริงๆอะตุ้มก็เลยอยากจะวอนว่าถ้าอะไรที่มาตุ้มทําผิดตุ้มยอมรับต่อสังคมไปแล้วข่าวเกาว่าๆอะเราไม่หยิบยืนขึ้นมาแล้วตัวเองทุกคนมีอดีตครับตุม้มตุ้มไม่ได้เป็นคนที่สวยหรูไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีตุ้มบอกกับทุกคนมาแล้วไม่งั้นตุม้มตุ้มเคยแถลงข่าวน้าสอน,อนอมาแล้วด้วยซ้ำอะครับแต่ณวันนี้ครับตุ้มขอขอความเมตตาและเห็นใจจากประชาชนดีกว่าว่า ถ้าเกิดคนเรามันพยายามจะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นแล้วแต่มันก็ยังโดนอะไรแบบนี้อยู่อะตูมคงจะต้องใช้กฎหมายปกป้องสิทธิของตัวเองตูเป็นลูกมีพ่อมีแม่แม่ตูมเห็นข่าวเนี่ยแม่ตูมร้องนะตูไม่ร้องแต่แม่ตูมร้องเพราะแม่เขากลัวเพราะมันแฟลชแบ็กกลับไปเรื่องเดิมอีกซึ่งตูมบอกเลยนะครับว่าตูมค่อนข้างมั่นใจถ้าตูไม่มั่นใจว่าตูแบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ตูไม่มายืนตรงนี้แน่นอนครับตูมั่นใจมากว่าตูไม่ได้ทำอะไรผิด เบื้องต้นขอดำเนินคดีครับเพราะว่าน้ำตามันมันมันตรงก็มีนะครับพี่ก็ลองได้เหมือนกันน้องอาจจะมาขอโทษพี่แต่พี่ก็อยากจะบอกน้องว่าพี่ก็โดนเยอะเหมือนกันเหมือนกันมัน,มนพี่อยากรู้ดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ทำไมถึงกลายเป็นว่าผมต้องฟ้องคุณทั้งที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนอยากรู้เรื่องนี้มากกว่าว่าคุณไปโดนอะไรมามากกว่าและถ้าเกิดเหตุผลมันสมน้ำสมเนื้อมีน้ำหนัก ที่เราพอจะยอมได้เราจะยอมแต่ถ้าเกิดตูมองหน้าพี่ตั้มสุดหล่อแล้วออลุยเลยลูกพี่ออก็ลุยเลย<ๆ>ก,ก็ลุยเลยครับ<ๆ>เพราะว่ามันตูมีสิทธิ์นะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ตูเหมือนกันถ้าเกิดเขาไม่ได้ทาผิดจริงถูกต้องไหมครับถ้าเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขาเจ้าหน้าที่ตํารวจครับให้ความเป็นธรรมกับคุณแจ้งเลยครับถ้าตูทำอะไรผิดแต่สําหรับพรุ่งนี้เบื้องต้นขอให้เขามาก่อนเพราะว่า จริงๆเขาควรมาตั้งแต่วันนี้ด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับแต่ว่าเบื้องต้นขอให้เขามาก่อนเราก็แจ้งใช่ไหมครว่าอยากให้มาด้วยกันให้มาไกลกคือจริงๆตูไม่ได้คุยกับเขาตรงนะครับแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบพร้อมที่จะแบบสะดวกมาพุ่งหนีมากกว่าเขาบอกแบบนี้เขาอาจจะเห็นตรงนี้หรือเปล่าเขาเลยไม่ได้ไปติดต่อประวัติอะไรว่าเขาแบบเป็นใครอะไรยังไงอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้รายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้รายละเอียดครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งมาแจ้งแล้วก็ สืบสืบมันไม่ยากหรอกครับแต่ก็คือวันนี้เพิ่งมาแจ้งแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรู้รายละเอียดในวันพรุ่งนี้ครับเรื่องเดียวก่อนอีเรื่องนั้นอ่ะงั้นไหนเนี่ยพูดถึงคือมันไม่ใช่แค่ตุ้มโดนนะครับอ่าจริงๆริงไฮโซเมนี่ก็โดนนะเรื่องเนี้ยอีเรื่องเว็บพนันคือพนันคืบนานคืบคืบคืบตอนนี้มันจะระบาดมากมากนะครับเพื่อนๆในในแอปพลิเคชันต่างๆที่จะจั่วหัวเป็นภาพดาราคนในวงการคนดังอ่ะแหละ บุกจับโดนรวบแล้วบุกจับโดนยึดทรัพย์แล้วแต่สรุปแล้วไม่ได้ทําความผิดเพราะเขาทําแค่เว็บแล้วก็แปะเว็บนี้แล้วก็จะมีแอคเคาท์หน้าหมามาคอมเมนต์ว่าเว็บอะไรหรออ๋อเว็บนี้ไงล่ะอุ๊ยมาต้มรวยจากตรงนี้หรออ้าวมันจะมีอันนี้ระบาดอยู่เยอะมากซึ่งตูจะไปแจ้งกับใครตอนนี้ตูคุยกับพี่ตั้มพี่ตั้มเราแจ้งกับใครดีวะก็ยังไม่รู้เลย กันอีกคนแรกยังไม่ทันได้เจอกันเลยจะว่าจะแย่งคนที่2แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยมันทำไมมันพระศุกเข้าพระเสารแย่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยขอเป็นทีละเรื่องก่อนดีกว่าเรนแม่บอกว่ามีหลายคนโดนจะมีรวมตัวกันแล้วก็มาแจ้งจริงๆตู้ว่านะเวลาเนี้ยไม่มีศิลปินและดาราคนไหนอยากจะมารวมตัวกันทำอะไรแบบนี้หรอครับตู้ว่านะเวลานี้ศิลปินดาราไม่อยากจะพูดคุยกันแล้วกัน เขาแต่ตูแต่ตูเข้าใจนะตูเข้าใจว่าแบบว่าแบบมันมีผลกระทบแหละเพราะว่ามันมีข่าวข่าวข่าวณตอนนี้ข่าวท่างที่ทุกท่านก็ยังรู้ดีอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าแบบตอนเนี้ยทุกคนต้องทําเพื่อตัวเองก่อนยังไม่ได้มองว่าแบบต้องทําเพื่อใครแต่สุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดมีศิลปินคนไหนโดนเหมือนกับตูมแล้วอยากจะให้มาตูมาช่วยหรือว่ามาด้วยกันตูมสะดวกมาครับเพื่อความยุติธรรมแล้วก็เพื่อความบริสุทธิ์ของเราเรามาได้ถูกต้องครับแต่ตูคงไม่ดีเอ็มหาใครบอกมึงมาด้วยกันไหมอะไรเงี้ยไม่ไม่มี ะะเขาแต่แล้วมถึงอ,อดีที่พี่ตุ๋มบอกมันบันทรทอตใจคนเราแนละคนเบื้องหลังคนรอบตัวยังไงบ้างคะก็ดูหน้าผู้จัดการ <c oughs> ดูหน้าเพืเ่อนดูดีแบบเอาอีกแล้วหรอยอะไรเงี้ยม,มันมันมันบั่รทอนอยู่แล้วมันบั่รทอนอยู่แล้วมันมันบั่รทอนอยู่แล้วครับมันดิจิตอลฟูดฟินครับมันลบไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วการจะทําอะไรก็ตามเหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งเคสก่อนจะไลฟ์สดจะโพสต์จะพูดหรืออะไรก็ตาม อีกไม่กี่ปีมันอาจจะคนก็ลืมแต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรทํานองนี้มาปุ๊บมันก็จะกลับมาอีกเหมือนเดิมสิ่งที่เราทําไว้ในออนไลน์มันจะรีรันกลับมาอีกเหมือนเดิมคําพูดเราทุกอย่างเป็นนายคนหมดมันมันผูกมัดหมดเพราะฉะนั้นแล้วก่อนพูดก่อนทําอะไรคิดดีกว่าพรุ่งนี้จะมารอกันอ,อีกวนี้ <laughs> จะมาหรอ,อคือ,อ,ค,อคือตูมา ก็ไม่กล้าเชิญสื่อเพราะจริงๆตูมพูดตรงว่าตูมไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาจริงๆไหมแต่เมื่อกี้ข้างในมีการพูดคุยแล้วก็ต้องเป็นความสามารถของทนายสุดหล่อของตูนะครับว่าสามารถเอาเขามาให้ตูได้ไหมพี่ตั้งพี่รามาไหมก็น่าจะมาก็น่าจะมานะครับก็น่าจะมาแต่ก็ไม่ได้คอมมิชเมนต์ว่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็รับปากว่าจะมานะครับแต่ก็อยากจะบอกไปทางสื่อว่าก็ให้มาเถอะยังไงมาก็ดีกว่าไม่มาแล้วก็เราก็มันก็หาตัวไม่ยากหรอกครับ มาได้มาได้ <มา S 2> แล้วแล้วมาเฉยๆนะไม่ต้องเอากระเช้ามา <laughs> บอกบอกก่อนเลยครับไม่ต้องเอากระเช้ามาถ้าอยากได้อะไรอยากได้แค่คําชี้แจงคําขอโทษในในที่สาธารณะด้วยนะค่ะแล้วก็รอดูว่าเขาจะยังไงต่อรัณขณะน,น,น,นี้ไม,ม,ม่ขอณขณะนี้ไม่มีผลและพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีผลครับ ต้มเจอคนร้องไห้มาบ่อยแล้วครับต้มอยากเจอคนใจใจแล้วพูดกันตรงๆดีกว่าว่าเป็นทำอะไรไว